สำหรับคำถามสัปดาห์นี้ต้องขออนุญาตก่อนเลยเวลามาค่อนข้างจะนานเลยนะฮะก่อนจะ
ครับ
จบรายการนะฮะอยากจะให้อาจารย์สมบัติได้ฝากนะฮะ สถานการณ์เกี่ยวกับการเลือกตั้งหรือสถานการณ์เมื่อกี้มีคนคอมเมนต์สอบถามมานะทั้งในไลน์ก็คอมเมนต์สอบถามว่าอยากให้ดูแลเรื่องทนายหิวแสงหน่อยอาจารย์มี
ครับ
คำแนะนำหรือความคิดเห็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับขอบคุณครับสถานการณ์ขณะนี้ทนายหิวแสงทำให้ภาพลักษณ์ของทนายความเนี่ยค่อนข้างที่จะตกต่ำนะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะไปหมดเลย ถามว่าทนายหิวแสงแก้ไขได้ไหม ผมว่าพฤติการของสิ่งที่ปรากฏในสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยเราเห็นทนายความออกมาให้สัมภาษณ์ผิดๆถูกๆบ้าง ไปบอกอัตราค่าว่าความบ้างถ้าผม ไม่ผมทำผมจะอย่างง้นอย่างนี้บ้างอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้ หรือแม้กระทั่งทนายพิพาทกันออกสื่อ สิ่งเหล่านี้ผมว่าทนายความทุกคนตอบได้นะโดยเฉพาะทนายใหม่ๆรุ่นหลังเนี่ยข้อสอบข้อสอบอัตนัยของสภาความเราออกเรื่องมัญญาทนายความให้ ให้วินิจฉัยด้วย นั้นพฤติการการยกตนอวดอ้างตนเองว่าเหนือกว่าคนอื่นเอาพยานหลักฐานลูกความมาเปิดเผยต่อหน้าโทรทัศน์ การ ประกาศอัตราค่าว่าความออกโทรทัศน์ว่าผมเรียกค่าว่าความเท่านั้นเท่านี้อันนี้โฆษณาไม่ได้เลยพวกเราทำไม่ได้ การประพฤติตนเสื่อมเสีย ศักดิ์ศรีหรือหรือเกียรติศักดิ์ ศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพเนี่ยอันนี้ถือว่าผิดบัญญัติทนายความทั้งสิ้น ในพรบในพรบทนายความเนี่ยเขาบอกว่า เรื่องที่จะสอบบัญญัติทนายความได้ผู้เสียหายร้องศาลอัยการตำรวจร้องเข้ามาที่สภาความอันนี้ตั้งกรรมการสอบ แต่มีช่องทางหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเมื่อความปรากฏแก่คณะกรรมการบรรยาทนายความให้คณะกรรมการบรรยาทนายความตั้งคณะกรรมการขึ้นสามคนเพื่อสอบสวน ลงโทษกับทนายความที่ทำผิดบัญญัติทนายความเพราะฉะนั้นตรงนี้ วิธีการแก้ก็คือ ความปรากฏแก่คณะกรรมการบรรยา พรบทนายความบอกนะเมื่อความปรากฏแก่คณะกรรมการบรรยาให้คณะกรรมการบรรยาตั้งกรรมการสอบได้โดยไม่ต้องรอคนร้องมา นั้นเมื่อความปรากฏวันนี้ทนายความทั่วประเทศรู้ว่าผิดดังนั้นกรรมการบรรยาก็สามารถที่จะยื่นสามารถที่จะตั้งกรรมการ สอบสวนเพื่อลงโทษได้เลยอันนี้ผมเห็นว่าควรรีบทำเพราะถ้าทำออกมาทนายความพวกนี้ถูกตั้งกรรมการสอบถ้าผิดมัญญาทนายความเนี่ยเขาก็จะหยุดพฤติการนี้เกิดไม่ต่อเนื่องวันนี้เนื่องจากไม่มีการแสดงออกหรือดำเนินการอะไรจากสภาความเลยเนี่ยมันทำให้ทนายหิวแสงเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายไปหมดทั้งๆที่ผิดมัญญาทนายความนะครับเพราะฉะนั้น ถ้า พวกเราได้มีโอกาสเข้าไปบริหารงานที่สภาทนายความเนี่ย เราจะ ประสานงานกับคณะกรรมการมรรยาททนายความให้ดำเนินการเรื่องนี้โดยเด็ดขาดทันทีเพราะกรรมการมรรยาททนายความในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวเรื่องมรรยาททนายความเนี่ยถือเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาด้วยการที่ท่านละเว้นปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงต่อการที่จะผิดปอหนึ่งห้าเจ็ดนะครับผิดกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบอันนี้ก็กลายเป็นความเสี่ยง เพราะฉะนั้นสภาทนายความเนี่ยควรจะแสดงออกให้ชัดเจนถ้าชัดว่าผิดจริงตั้งกรรมการสอบถ้าคิดว่าจะป้องปรามจะปรามปราบปรามป้องปรามเขาเนี่ยก็คือ กรรมการมรรยาทตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยบอกว่าให้ประชาชนทั้งหลายรับรู้รับทราบให้สื่อมวลชนทั้งหลายรับรู้รับทราบ และอย่าไปให้ค่ากับ การพฤติการอย่างนี้การที่อวดอ้างตนเองการออกสื่อโทรทัศน์ประชาสัมพันธ์ตัวเองการเอาพยานหลักฐานมาเปิดเผยออกสื่อโทรทัศน์การพิพาทการออกสื่อโทรทัศน์เนี่ยอันนี้เข้าข่ายผิดมรรยาททนายความ สภาทนายความเนี่ยกรรมการสภาทนายความควบคุมเรื่องใบอนุญาตกรรมการบริหารสภาทนายความเราจะประสานงานกับกรรมการมรรยาททนายความให้ดำเนินการเรื่องนี้โดยเร็วอย่างเคร่งครัดเพื่อยกเกียรติศักดิ์ศรีของพวกเรากลับคืนมาครับ